นี่ครับ โอ้ยบังซ้ำ ถึกดีอยู่นี่ พูดนะอาญาอยู่นี่ ขึ้นมาบางหันครับ ถือเป็นหมูครับเพียเตรียม
บ่ดอกมัน
เสียแดงครับนี่
ไม่ได้ซัมซุงเลย
เสี้ยนบ้านใดเนาะถือหมูปลาข้าวใส่โอ้
ค่ะก็เลยซื้อแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่า
เอา ให้พี่น้องเพิ่นมาซื้อปลาครับก็ถือว่า มาหลายพอสมควรนะครับผมพี่น้อง <laughs> ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับ ครับทางนี้ก็มีสอง เสี้ยนน้อยๆครับ จวดโว้ คือว่านแหเก่งเนี่ยวะ ถือว่าแตกดีครับแหพื้นใหญ่ครับถือว่าแตกดี เป็นนุ่มน้อยแล้วเนี่ย คาดว่าก็สิประมาณอยู่ป.4 ป.5 ครับใส่เสื้อสงสัยเป็น โอ้ของ ครับละเอา นึกว่าเป็นเสียของไอ้ โรงเรียนตั้งใจ
ไปสมมาอีกนะครับไปสมไป
พ่อจุบันมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ6 กิโล 6นะคะพ่อจุบันมาระดับหนึ่งนะคะ เซียนบอยเขาถุนกวางนะคะระดับสองนะคะระดับสามคือเสน่ห์นะคะระดับสามเสน่ห์นะคะมาแล้วนะคะมาชิงรางวัลกันอีกนะคะ แล้วใครมีปลายี่สกเอาขึ้นมาปลากระโพกปลายี่สกเอามาขึ้นมาขายนะคะเพราะว่าชาวบ้าน
โอ้โอ้โอ้ปลายังครับ ปลายังครับเมื่อกี้ ตีตามรถ โอ้ปลาคอเอ้ยปลานวลจันทร์หน่อยครับสองตัว เบิ่ง ครับเสียนแห เสียไล่ครับไล่ทั้งแพร่ไล่ทั้งแห สิมานบ่
จังได้ยอมง่ายๆหรือใจอาย
เอาก็ยังมีแต้มนะครับ ครับก็ฟังเสียงเพลงเสียงหมอลำดนตรีไปพังๆนะครับผมก็ลุ้นมาเชียร์นำกันครับ อาจจะบ่ เล่าใจนะครับแต่ว่าก็เฮาก็มา ชมมาเชียร์กับพี่น้องก็มีเสียงดนตรี ประกอบนะครับ โอ้ โม่หมดต้นวันป่าวันทู จู้ ว้าโอ้มาตรฐานเลย สุดยอดสุดยอด ธรรมดาครับเซียนเฮียน้อยครับ เอา
เอากับพ่อใหญ่หนาเด้
มาลุ้นมาลุ้น
พ่อใหญ่หนามาให้
แหน้อยครับเปลี่ยนแหครับเมื่อกี้แหใหญ่วาน บอกเต็มที่บ่แตกเต็มที่ครับ อ๋อ ได้เอาไหม ตู้เออ โอ้ไปกำกันเลยตอนนี้ โอ้มันไป ปลา เมืองพี่น้องครับขึ้นมา ปลาขาวสอยตัวใหญ่ก็บ้านโนนเมืองครับ บ้านโนนเมืองตัวใหญ่แล้วอยู่นี่บ้านเหมือดแอตัวใหญ่ก็บ้านโนนเมืองอีกครับ มันครับ มันครับนี่แพ้ครับ ธรรมดาครับขึ้นมาแล้วครับแพ้แรกครับ ขึ้นมาแล้ว
80 70แต่มาได้มาแล้วใจคือเก่าละ
เอาแล้วซื้อวางไหนก่อน
พ่อนะ
เออพ่อหนา
นี่ของเสี้ยนต้นน่ะ
โอ้ของเส้นต้นถุงเขียวเตี๋ย โอ้นึกว่ามันล่องรอบผู้เดียว <laughs> เอา เส้นต้นก็ได้ครับเส้นต้นก็ได้จระเม็ด เบิ่ง ตัวปลาขาวสอยตัวใหญ่ครับ แค่แรกขึ้นมาขายแล้วครับเอา อันนี้ของเสี้ยนต้นครับ
โอ้ยจะลงไปยัง
<laughs> โอ้ปลาตัวงามอยู่รอบแรกครับรอบแรก
ใส่ปลาแล้วแหม
ปึ๊บหมานครับรอบแรกนี่ เบิ่งตัวปลาครับ ระวังปลาเงียงระวังเงียงโอ้ รอบแรกกับมันแล้วครับรอบแรก รอบแรกรอบแรก
เป่าไว้เลยข้ามา
เอายกขึ้นงามๆในป่ายกขึ้นงามๆในพุ่น <laughs> โล100 บาท เบิ้งปลาเขาใส่เบิ้งปลาเขาใส่ ตัวจะขีดสั่งมึงเนี่ยจะขีดสั่งมึงเนี่ย บ้านโน้นเมืองหน่อย4 ขีด อันนี้จะขีด
3 ขีด
ฮะ
70 บาทแม่
3 ขีดโอ้บ่ลื่นกันดอกขันเนอะนึกว่ามันตัวใหญ่กว่าบ้านโน้นเมืองหน่อย <laughs> ตัวใหญ่ซ้ำๆกันนะครับ3-4 ขีด นี่ครับ อันนี้ก็หมานครับปลากระโห้ครับ ปลากระโห้ตัวรุ่น พอหาโลบ่พี่น้อง แต่ว่าซ่อนตัวปลาขาวสอยครับ ปลาขาวสอย
ปลากระโห้ จ้า
จระเม็ดกระโห้2ตัว เอา ให้พี่น้องเพิ่นมาซื้อปลาครับก็ถือว่า มาหลายพอสมควรนะครับผมพี่น้อง <laughs> ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับ เพิ่นเห็นตัวปลาขาวสอยเพิ่นก็จะตัวปลาขาวสอยแล้วครับพี่น้องไปปิ้ง ปลาขาวสอยปลาตะเพียนนะครับ โอ้ อันนี้มันปลาตองไก่มันปลาตองตัวนี้ <laughs> ปลาตองหลายตัว ปลาขาวสร้อยปลาขาวสร้อยใหญ่ ปลาขาวสร้อยใหญ่ปลาตองครับ
ปลาตองก็มีจ้า
ตองปลาขาวสร้อย
ก็มีจ้า สนใจปลาสร้อยมาทางนี้ได้ปลาขาวสร้อยนะจ้า
ฟังนะครับ ปลา อีสบ อีสบใหญ่4 โลกว่าโอ้ไม่ได้อันดับได้อันดับ4ตกอันดับ เอา
พูดอ่ะ พูดน่ะเห็นบ่นี่เจ้าเห็นบ่พูดน่ะพูดน่ะ
ครับ
พูดน่ะ
เราอยู่ไก่โพด
เออ
จะแม่นมาอะไร
นั่งเนี่ยแม่หมูบัก
หมูปลาขาวสอยครับถือเป็นหมูครับนี่ก็
บักไงเลยหมู
ขายปลาให้
เป็นหมูเลยครับ เตรียมพ่อเนี่ย
ว่างไว้เนี่ยมันที่ได้ขายบ่ล่ะเสียแม่นคน
ถือเป็นหมูครับเพียเตรียม
บ่ดอกมัน
เสียแดงครับนี่
ไม่ได้ซัมซุงเลย
เสี้ยนบ้านใดเนาะถือหมูปลาขาวสอยโอ้
ก็เลยซื้อแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่า
เต็มเผาเลยครับไม่ได้ปลดครับเบิ่งทรงไม่ได้ปลด เบิ่งตึงเหีย
แต่ตะลุ่น
เต็มเผาครับบัง
มีปากการุ่นมีปากกา บัดนี้ ของที่นางเวมมันเอาแบบ
เบิ่ง ปลาหมูปลาขาวสอย ปลาขาวสอยครับ บาทเดียวประมาณ40-50 โลพุ่นละนี่ โอ้ มา ที่แรกก็ยืนอยู่นี่แล้วครับ <laughs> นี่อยากปลาครับโอ้ เสียดายครับเสียดายไม่ได้ช็อต ที่แรกก็ยืนอยู่นี่ครับโอ้เสียดายครับพี่น้องไม่ได้ช็อตเด็ดเลย ถือคักอยู่ครับพี่น้องปลาขาวสอยเบื้องรุ่น2 ขีด 3 ขีด 4 ขีดครับปลาขาวสอยครับ ตัวนี้ครับอยู่ครับ สิได้อันดับอยู่ด้วยนี่ตัวนี้ ไปสั่งเอารางวัลนะครับ บ่ได้ที่หนึ่งกับที่สองละ ใกล้สิเบิดเวลาเลยไหม ว่านความต่อตี เอาไปสั่งเอาไปสั่งมึง ปลาขาวสอยนี่เต็มเผาครับ
แดงลงหันบ่น่ะ แดงมันไปก่อนเพราะว่าปลามันเที่ยวนะ
โอ้ ขายเบิดนี่บ่ได้หน่อยครับ ตัวนี้ครับ ปลดแล้วไงอู้ครับ <laughs> ถือคักปลาขาวสอย
พูดลงไปกลางมันเพิ่นน้ำบ่เลิก
อันนี้แหแพ โอ้ปลาตะเพียนมีตัวงามครับ เพียนตะเพียน โอ้ คือบ่มีปลาขาวสอย
ไม่ได้เลยครับผม
แหจักเส้น
7ครับ
โอ้อาจสิบ่อยู่แห7เส้น
ครับ
โอ้ปลาตะเพียนตัวงาม
เอาไว้ให้พี่แอนแล้วของร่วมให้สองโล
นี่ตะแหฟังกับมันอยู่ แหฟัง ครับ เซียนแหก็เริ่มทยอยมาทางพี่ละพี่น้องทางปากข้าวซอยพี่ละ <laughs> ผู้ปลดผู้ใดหลายก็ปลดพระท่านเลี้ยวว่าสิเลี้ยวง่ายครับตอนนี้ปลด2คนครับ เริ่มลังมามันก็มีพื้นที่ว่างนะครับที่จะว่านนะครับ น้ำแถวนี้ก็บ่ค่อยลึกนะครับเอ้าหมานครับโอ้ แก้วเลยพี่น้อง โอ้ สมไพ่ แพร่มาตะไก่ครับไพ่เลื่อยปงมาตะไก่อยู่ <laughs> หลายตัวเลยครับ ปลด2คนยังว่าท่านเลี้ยวอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่านแหลงไว้ในน้ำอีกครับต้องรอลุ้นเบิ่งว่าแห อยู่ในน้ำสิ ได้ละปลาหลายปานใดนะครับ โอ้เพิ่นว่านครับนี่ สองแพครับนี่ครับเซียนนุ เซียนนุได้บ่ เซียนนุเหียสะอาด กับเหียที่ ถือหลายตัวครับเมื่อกี้ครับ เหียที่ถือหมองว่านถือหมองก็ได้ใช่แล้วครับ เอาบาท3แล้วครับพี่น้องนี่ นักล่าปลาซิวนะครับ ทีมงานนักล่าปลาซิว โอ้ เอา เบิดแล้วครับพี่น้องปลดจนเบิดจนแล้วนะครับกำลังสิลงไปเอา อยู่ข้างล่างครับโอ้แบตก็สิเบิดพ่อแบตเอาปิดไว้กัน เอา จวดเนาะผัววันเมียเราก็เลยวันแท่นครับ บางหันก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ อันนี้สิได้อีกบ่ โอ้วันนี้บ่ได้ครับ เอาไหม โอ้ มาตรฐานเลยครับ แสดงว่า ถ้าเป็นสาวนี่สิบ้านประจำ เอา จวด เอา เหียสองครับ นี่ล่ะเหียเพิ่นปลดซอยกันครับนี่เหียนี่คือสิบ่ปานใดดอกครับนี่เพราะว่าเราเอาแต่ที่แรกแล้วครับ นี่ครับ ตาสีแดงเราเอาแต่ที่แรกเหียนี่ก็เลยบ่ปานใดครับ มันคลองครับ ลงไปมุดซอยกัน <laughs> มันกับว่าน้ำถือว่าลึกแห้งนะครับแต่ว่าก็ลงตรงในมุดลงไป ปลดแห จังหวะแรกก็ดีปลาถือดีครับ ปลาถือดีนะถอนทุนแล้ว นี่ครับนี่ครับ เพิ่นนี่ครับเส้นนี่ครับเราได้ เต็มเผาครับปลาขาวสวยใหญ่
ก็ซื้ออยู่ดอกครับโล50 บาทก็ได้
โอ้ตัวใหญ่ปลาขาวสวย
50 บาทก็ซื้อดอกไข่ได้เตรียมพร้อม
ตะเพียน ครับเบิ่งหมูใหญ่
นี่หมูใหญ่เจ้านี่หมูใหญ่นี่
หมูใหญ่ตัวก็สิบ่ ก็สิหลายขนาด
สอยหมูใหญ่
ตัวก็สิหลายขนาดครับ ใหญ่สุดก็สิ4 ขีด 3 ขีด 2 ขีดลดลงมาแต่ละตัว
เป็นหมูเลยครับ
<laughs> ตัวใหญ่บ่ได้เราได้แต่ปลา ข้าวสวย
ไอ้ยังว่าเพิ่นดึกถิ่มน้ำทั้งปดทั้งดึกถิ่มนะวะที่แรกมันโยนลงเหรียญจะปั๊มน้ำปั๊มน้ำ ตลาดต้นไทย แบบเราเอาทั้งดึกถิ่มนะดอก
ขนาดว่าติดเป็นหมู่ด้วยนะ
ที่เป็นหมู เอาถุงแรกครับถุงแรกขึ้นมากุมารครับอุ่นโอ้ยปลาขาวสวยตัวละ3-4 ขีด โอ้ ถุงแรก ปลาตองก็ได้ บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
โอ้ปานขึ้นไปพุ่นตี
โอ้ปลาขาวสวยเอาถุงสองครับ ถุงสองถุงสองโอ้ประมาณเดียวกัน ประมาณเดียวกันเลยโอ้ปลาขาวสวยอยู่นี่ขายได้บ่หน่อยครับ ปลาคุยล่ามกับตัวใหญ่ครับ
ทั้งสอยทั้ง
ปลาคุยล่ามหมูปลาคุยล่ามน้ำตัวนี่นี่ปลาคุยล่าม มีแต่ตัวใหญ่ปลาอีไทยกับตัวใหญ่ครับ ปลาอีแปง ปลาคุยล่ามโอ้หมูปลาคุยล่ามหลายตัวนี้นึกว่าถ้าปลาขาวสวยปลาคุยล่ามหลายครับเครื่องตัวเครื่องเลย
ไทยก็มี
อีไทยกับปลาไปอีไทย ปลาคุยล่ามกับหลาย เออหมานครับหมาน
เจ้านี่ก็ประมาณแต่ว่าถือหมูนึงก็สิซ้ำถุงแปดถุงเราเจ้าหมูนึง ก็สวย
เจ้าถือปลาขาวซอย
หมานหมานหมาน
อ้วนดีวะ
ปลาขาวสวยปลาคุยล่ามครับ ปลาขาวสวยปลาคุยล่าม
ล่าม
นี่ครับ โอ้ยบังซ้ำ ถึกดีอยู่นี่ พูดนะอาญาอยู่นี่ ขึ้นมาบางหันครับ ถือว่าได้หลายครับนี่ ช่วง สุดท้ายแล้วครับช่วงสุดท้ายแล้วถือว่าได้หลายครับ บังซ้ำ โอ้ หวานอยู่เอาใส่ไง ไปกลุ่มไปปลากลุ่ม โอ้ปลาขาวใส่ คักขนาดเลย ตัวนี้ครับแม่ไข่ทำได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ โอ้ พ่อซื้อหยังก่อน ซื้อหยังก่อน
ชื่อรัดครับ
ซื้อรัด
พ่อรัด
พ่อรัด ทางใดครับบ้าน
บ้านหนองนอกกันนวล
โอ้เซียนกันนวลครับ โอ้ไปขายบ้านเลยตีนี่
แม่น
ทั้งพุ่นเพิ่นซื้อกันจักบาทครับทั้งพุ่น เออคือกันแหละครับ โอ้ย วรัดน้องโน่กันนวลครับ ปลาคุณ ปลาอีไทย ปลาธรรมชาติ บาทเดียวพอเลย ขายไปครับเนี่ย
ขายออกไป2 ตัวเลย
โอ้จระเม็ด4 ตัว 6 ตัวเดียว
จาก6 ตัว
มันอยู่มันอยู่
บาทเดียว